ถึงสถานีเรียบร้อยค่ะ พี่ใหญ่มาส่ง bye bye แล้ว bye หนาวนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดินทางกับเราไปทำงาน โอ้ เขาติดป้ายอีหยังอีกนี่ เขาบอกให้เก็บจักรยานอีกแล้วเห็นไหมติดป้ายเตือน จักรยานเขาก็จอดทิ่มไว้อีกสถานีทางนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ไหมเขาติดป้ายเตือนว่าให้ เอาจักรยานคุณไปเก็บ เห็นปะติดป้ายไว้ เช็ดติ้งไว้คล้ายๆแบบจอด จอดโดนเราบ่ขี่จักเทื่อนะกะสิ ทางอำเภอกะสิมาตรวจ ตรวจว่าเจ้าเป็นจั่งใด เจ้าขี่จักเที่ยบ่หรือว่าเจ้าเอามาจอดถิ่มไว้ เป็นหยังคือบ่เอาไปเก็บจั่งซี้นะเงียบเหงานะคะ สถานีรถไฟ ก็มีคนทำงานบ่กี่คนนั่นแหละที่เห็น คนนั้นก็ทำงานนะใส่เสื้อส้มๆเนี่ยคนจรเขาเจ้าสิมานอนอยู่มุมนี่วันนี้ไม่เห็น เดินทางไปกับเราค่ะอากาศก็หนาวหนาวเย็นเย็นคนก็เริ่มทยอยมาขี่จักรยานมา พี่ฝรั่งยังไม่ไปเห็นบ่เปิดไฟไปมุมนั้นข่อยว่าเจ้าอย่าเฝ้าไปเด้อให้ข่อยข้ามมาฝั่งนี้ก่อนข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็จ่ายเงินจ่ายเงินแล้วแล้วออกไปแล้วก่อนเห็นเราเห็นข่อยแล้วไปแล้วรู้หน้าไม่รู้ใจ อากาศหนาวไปแล้วเราคือไปทางนั้นเราบ่ไปทางเก่าเราไปทางใหม่ขับรถไปทางนั้น มีผู้สาวด้วยลืมใส่ถุงขามา หนาว หนาวขา ผู้ชายสองคนนั่งอยู่ตรงนั้น เราก็ไม่ไปใกล้เขา ข่อยก็สิอยู่ว่างนี่ของข่อย ไม่ได้ใส่ถุงขามาค่ะหนาวหนาว หนาวแห้ง เสื้อกันฝน ใส่เสื้อกันฝนนำ อย่าไปใกล้เขา เราก็อยู่ของเรา หนาวค่ะหนาว อีกสามนาที บอกว่าอีกสามนาที ผู้สาวคนนั้นเขาก็นั่งพ่อเขาเห็นบ่ เขาต่างคนต่างอยู่ เขาไม่มาใกล้กัน เขาย่านที่เขาก็สิย่านข่อย ข่อยก็สิย่านเขา ต่างคนต่างย่านกัน ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจทุกวันนี้ หนาวหนาว หนาวแห้ง หน้าปิดตาก่อน หาแว่นตาใส่ แว่นตากันลม โอ้ย ลมหนาวเย็นวีวีมาก ไม่รู้กี่องศา รู้สึกว่าหนาว หนาวแห้ง หนาวมันเย็นเข้าตา หาแว่นใส่ก่อน แว่นกันลม เสียงรถไฟมาแล้ว ผู้สาวเขาก็โศกหายังคือข่อย ผู้สาว สาวฝรั่ง ใส่แว่นก่อน แว่นตา ก็มาไว้แท้ ค่อยนึกว่าค่อย มีเวลาตั้งสิบนาทีมันไม่ใช่ไง โชคดีที่ค่อยย่างมาย่างเล่นมา ถ้าเกิดมาตรงนั้นมันสิทางปิดลงข่อยก็สิข้ามมาบ่ได้ หนาวค่ะหนาว นี่แหละวันศุกร์ก็จะเป็นแบบนี้ โหนรถไฟไปทำงาน โหนรถไฟขี่จักรยาน เห็นไหมจักรยานเรียงราย มาแล้วค่ะ ข้างหน้าเราอย่าไปขึ้น ประตูมันบ่เปิดให้ข้อย ข้อยบ่ไปขึ้น ข้อยจะมาขึ้นข้างหลัง คนคือหลาย ตรงไม่มีคน ค่อยว่า ปานโจรห้าร้อย ผู้สาวเขาก็มานั่งทางนี้เห็นบ่เขารู้ว่า ประตูมันบ่เปิดทางนั้นมันเปิดแน่บ่เปิดแน่ประตูมันฮ้าง มีประสบการณ์ลากคนไปอีกสถานีหนึ่งเขาได้ย่างกลับมา ย่างกลับมาเฮ็ดงานบัก ไกลๆย่างเป็นชั่วโมง เดินทางไปด้วยกันนะคะ คนหลายเว้าแรงบ่ได้ ไปแล้ว มืดตึ๊ดตื้อ เจอกันที่สถานี ต่อไป บ๊ายบายค่ะ